เทรดเองไม่เก่ง เราไปหาคน Copy สร้างกำไรให้กับพวกเรากันดีกว่าครับ กับ Copy Trading ใน Gate.io สวัสดีครับทุกคน กลับพบกับผมนัท EZ Crypto ครั้งแล้วนะครับ โดยหัวข้อในวันนี้ครับ มันก็จะเป็นเรื่องของการรีวิว ซึ่งตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นลูกเล่นใหม่เลยละครับ ของทางเว็บเทรดอย่าง Gate.io อย่างการ Copy Trading ที่ทำให้คนที่เทรดไม่ค่อยเก่งอย่างผม และก็อีกหลายๆคนด้วยละมั้ง สามารถมีทางเลือกในการที่จะสร้างกำไรได้ โดยที่เราครับไม่ต้องเป็นคนคิดกลยุทธ์เอง หรือว่าวางจุดเข้าจุดออกเอง เพราะว่าเราครับสามารถไป Copy คนอื่นที่เขาทำได้ดีกว่า และเราก็แบ่งส่วนแบ่งให้กับเขาด้วยอย่างแฟร์ๆโดยหัวข้อในวันนี้ของเราผมก็จะพูดถึงเรื่องว่า Copy Trade คืออะไร และสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับการ Copy Trade ในเว็บเทรดอย่าง Gate.io นะครับ รวมถึงวิธีการเลือกว่าเราจะ Copy ใครดีต้องทำแบบไหน และสุดท้ายก็คือว่าผมเนี่ยจะเล่นจริง เจ็บจริงทำให้ดูเลยว่าเราไป Copy คนแบบนี้มาเนี่ย มันจะผลออกมาเป็นอย่างไรนะครับ โดยก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันเนี่ย หากเพื่อนๆชอบการรีวิวแบบนี้ของทางช่อง EZ Crypto แล้วก็ฝากช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญเนี่ยกดกระดิ่งให้กับช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกหนึ่งอาทิตย์เราเนี่ยจะกลับมาดูกันว่ารีวิวตัวนี้เนี่ยจะรุ่งหรือว่าจะริ่งนะครับ โอเคครับผมเนี่ยเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า นั่นก็คือเรื่องของว่า Copy Trade คืออะไรนะครับผม อย่างที่เรารู้กันดีว่าถ้าเราครับเข้ามาในโลกของการเทรดไม่ว่าจะเป็นในตลาดไหนก็ตามนะครับ สิ่งที่เราทำเองเลยครับก็คือการเทรดหรือก็คือเลือกจุดเข้าซื้อจะออกตอนไหนหรือว่าต้องเป็นจังหวะแบบไหนดีเนี่ยมันถึงจะทำกำไรให้กับเราได้บ้าง ครั้นบางทีเนี่ยเราก็เลือกเทรดเองครับมันก็อาจจะมีผิดบ้างต้องไป stop loss ติดดอย หรือไม่ก็ขายหมูบ้าง มันแบบเหมือนกับถ้าเรายังไม่มีประสบการณ์นะครับเราก็อาจจะทำผิดพลาดได้หลากหลาย และก็เสียเงินทุนไปเยอะถูกไหมล่ะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะมีคนที่เขาเก่งกว่าเทรดมานานกว่ามีประสบการณ์ที่มากกว่าเนี่ยทำทำกำไรได้เยอะ แต่ว่าครั้นจะเก็บไว้คนเดียวเนี่ยมันก็กระไรอยู่ มันก็เลยเหมือนกับมีการบางทีเนี่ยก็มีการส่งซิกเป็นสัญญาณบอกว่าเข้าจุดนี้สิออกจุดนี้สิหรือว่ามีการทำหลากหลายอย่าง แต่ว่าบางทีเนี่ยมันก็ เราไม่ได้ตามเขาตลอดเวลาหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะเข้าไม่ตรงจุดเดียวกับเขาบ้าง หรือว่าออกไม่เท่ากันบ้าง บางทีเขาก็บอกไม่หมดบ้าง ปัญหาเหล่านี้ครับผมมันก็จะหมดไปเมื่อเรารู้จักกับการ Copy Trade ซึ่งบางที่เนี่ยเขาก็สามารถเปิดให้ทำได้แล้วนะครับ อย่างเช่นที่ Gate.io ครับผม โดยการ Copy Trade เนี่ยก็คือการที่เราครับไม่ต้องเทรดเอง แต่ว่าเป็นการไปลอกกลยุทธ์การเทรดมาจากคนอื่นที่ทำผลงานได้ดีกว่า แล้วก็แบ่งส่วนแบ่งกำไรให้กับเขาคนนั้นไปนั่นเองละครับ แต่ว่าจริงๆแล้วครับเรื่องของการ Copy Trade มันก็ไม่ได้เพิ่งมีมานะครับ มันมีมานานแล้วในตลาดอื่นๆ เช่นในตลาด Forex หรือว่าอาจจะมีในหุ้นมั้ง อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ แต่ว่า Forex เนี่ยผมเคยใช้มาก่อนเรื่องของการ Copy Trade ซึ่งก็มีด้วย แต่ว่าในโลกของ cryptocurrency อะครับที่ผมเห็นตามเว็บเทรดต่างๆครับมันยังไม่ค่อยมีเลยนะ และที่ที่มีและและที่ที่มีเป็นที่แรกเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นที่ Gate.io เนี่ยแหละครับที่เขามีให้เราสามารถ Copy Trade Cryptocurrency กับผู้ที่เชี่ยวชาญได้นั่นเอง โดยตัวของ Gate.io Copy Trade นะครับผมก็เราสามารถเลือกกลยุทธ์ได้หลากหลายมากเลยนะ แล้วก็บางทีเนี่ยถ้าเราอยากเป็นคนส่งสัญญาณเราก็สามารถกำหนดได้เองด้วยว่าเรานะครับจะจะจะใช้กลยุทธ์แบบไหน ซึ่งเขาก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหลังจากนี้ แล้วก็เรื่องที่เราควรจะรู้สำหรับคนที่เป็นคน Copy Trade นะครับ ก็คือว่าจากอันนี้นะเขาก็บอกไว้เลยว่าเนี่ยจะต้องจ่ายส่วนแบ่งให้กับคนที่เราไป Copy Trade ด้วยเนี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากกำไร ซึ่งถามว่าเยอะไหม ผมว่าก็ ถ้าเขาสามารถทำกำไรให้กับเราได้ครับ การเสียแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากกำไรนะ ไม่ใช่จากทุนเนี่ย มันเป็นผมว่าเหมาะสมด้วย ไม่ได้แย่เลยนะครับสำหรับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยเราก่อนที่เราจะไปดูว่าจะจะไปยังไงหรืออะไรเงี้ย ผมก็อยากจะพาไปดูก่อนว่าตัวของ Gate ดอท ไอ โอ มันมีหน้าตาประมาณแบบไหนนะครับ ตัวนี้อ่ะนี่คือหน้าตาของเว็บเทรด Gate ดอท ไอ โอ ถ้าใครที่ยังไม่มีเนี่ยก็ไปสมัครได้นะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วก็เป็น referral นิดๆหน่อยๆนะฮะ ฝากนิดนึงนะครับ โอเค ที่ Gate ดอท ไอ โอ ครับ ก็ถ้าใครที่เคยดูตัวแรกของผมไปนะ ก็จะรู้ว่า เว็บเทรดนี้เนี่ยเขาเป็นเว็บเทรดที่มีเหรียญเยอะมาก แล้วก็มีลูกเล่นที่เยอะมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ไฟแนนซ์ต่างๆ Hold and Earn หรือว่าตลาด Margin รวมถึงมีบอทเทรดให้เราด้วย ซึ่งอันนี้ครับผมมันก็ดีมาก และเขาเนี่ยก็มี เรื่องของ Copy Trade เป็นที่แรกเลยแต่นี้เนี่ยเราก็มาดูได้ว่าตอนนี้เนี่ยมีมีมีใครบ้างที่ปล่อยให้เรา Copy ได้บ้างเนี่ยตัวนี้ก็เป็น General กลยุทธ์แบบพื้นฐาน คนไหนที่สามารถทำผลงานได้ดีในช่วงที่ผ่านมา คนไหนที่ถูก Copy เยอะที่สุด แล้วก็ยังมีเรื่องของว่าเนี่ยครับ คนไหนที่สร้างผลกำไรได้มากที่สุด ใครเป็น Popular คนเทรด แล้วก็มีอันไหนที่เป็น Top สิบ ของอ่ากลยุทธ์ที่เขาใช้กันนะครับ เนี่ย อย่างในเนี้ยเขาก็จะมีบอกว่าเนี่ยมีกลยุทธ์อะไรบ้างครับผมเนี่ยก็มี Spot Grid Spot Grid Trading Future Grid Unlimit Grid Margin Smart Rebalance แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี Spot คือเยอะมากอะใครที่แบบรู้สึกว่าสนใจในแนวทางของแบบ เฮ้ย เราอยากรู้ว่าคนเนี้ยเขาใช้กลยุทธ์แบบนี้เนี่ยมันมันเข้ากับสิ่งที่เราต้องการพอดีก็มาตรงนี้ได้เลยนะครับ เอาเป็นว่าคือมันเยอะมากให้เราเลือกกลยุทธ์ได้ในการ Copy นะครับ อ่ะ ทีนี้ เราก็มาดูกันต่อดีกว่ากับในสไลด์นะครับ เมื่อกี้ถึงไหนแล้ว อ่ะ สไลด์ ปึ๊บ โอเค เรามาอันนี้ก่อนแล้วกัน เมื่อกี้ผมน่าจะใส่สไลด์ผิดไปหน่อย วิธีการเลือกคน Copy Trade นะครับ อันดับที่หนึ่งเลยเนี่ย ที่ทุกคนควรจะรู้เลยนะครับ ก็คือว่าเราครับต้องเลือกก่อนว่าเราอยากเทรดเหรียญไหน แล้วเราก็ไปหาจากคนคนนั้นมาว่าเออเนี่ยเขาจะเทรดเหรียญเหมือนที่เราต้องการได้หรือเปล่า ถ้าสมมติว่าเราต้องการเทรดเหรียญเช่นชิบะ บี ที ซี อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปเลือกก่อนว่าเออเนี่ยเราจะเอาคนพวกนี้นะ ที่เขาเทรดคู่พวกนี้ แล้วก็อันต่อไปก็คือเราต้องเลือกกลยุทธ์ว่าคนพวกนี้เนี่ยหลังจากที่เราเลือกเหรียญแล้ว เขาใช้กลยุทธ์ที่ตรงใจกับเราไหม เช่นผมอาจจะชอบคนที่เทรดเหรียญชิบะ ตอนนี้อยากได้คู่นี้ชิบะกับ ยู เอส ดี ที แล้วก็อยากได้กลยุทธ์เป็นแบบ Grid Trading ถ้ามันมีเนี่ยก็คนนี้น่าสนใจและอันดับต่อไปก็คือเช่นผลก็คือต้องเช็คผลประกอบการย้อนหลังก่อนว่าคนนี้เนี่ยที่เขาจะมาเป็นเหมือนกับคนนำเทรดเราเนี่ยเขามีประวัติเป็นยังไงบ้าง เคยทำ profit ไว้เท่าไหร่ หรือว่าเขาเอ่อมีเสียเท่าไหร่บ้าง เคยเปิดกลยุทธ์อะไรแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็สามารถไปเช็คได้ อันดับต่อมาคือว่าเช็คเวลาในการเปิด Copy อันนี้เนี่ยก็คือต้องดูก่อนว่า time คือเหมือนกับเขาเนี่ยก็คืออยู่ในสนามรบมานานขนาดไหนแล้วครับว่าง่ายถ้าเขาอยู่มานานเนี่ยก็แปลว่าเขาอาจจะช่ำชองจริงๆก็จะดูมีภาษีที่ดีกว่าคนที่แบบเพิ่งจะเปิดได้ไม่นานแล้วก็อาจจะกำไรหวือหวาแต่ว่ามันอาจจะเป็นแค่ช่วงสั้นๆเพราะว่าในตลาดคริปโตหรือว่าตลาดการเทรดนะครับคนที่เป็นผู้ชนะเนี่ยคือคนที่สามารถอยู่รอดได้ทุกสภาพตลาดและในหนึ่งถ้าเขาแบบอยู่มาเกินสามสิบวันหรืออะไรเงี้ยก็มีแนวโน้มว่า จะจะเป็นคนที่เทรดได้ดีแล้วก็สามารถเอาตัวรอดในตลาดนี้ได้นั่นเองนะครับ อันดับสุดท้ายเลยนะครับในการเลือกคนมา Copy Trade เนี่ยก็คือต้องเลือกว่า เราต้องใช้เงินเท่าไหร่เพราะว่าอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าแต่ละคนนะครับเขามีเงินเริ่มต้นที่ไม่เท่ากันในการที่เขาเนี่ยจะให้เราสามารถ Copy Trade ได้บางคนต้องการหนึ่งร้อยดอลบางคนยี่สิบดอลบางคนห้าร้อยดอลก็แล้วแต่กลยุทธ์ที่เขาวางกันไว้นะครับก็ต้องดูให้ดีๆก่อนนะไม่ใช่ว่าเอ้ยถูกใจคนนี้แล้วอันนี้ก็ดีกลยุทธ์ก็ใช้ได้ประวัติก็ดีแต่ว่าพอดูเงินต้นเนี่ยเราอาจจะมีไม่ถึงหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ก็ไม่สามารถทำได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามีคนไหนบ้างจริงอ่ะผมอ่ะคิดว่าอยากได้สักสามคนนะอ่ะ ผมก็อาจจะจริงๆผมคิดไว้แล้วนะว่าอยากจะทำแบบจิ้มตาหลับตาจิ้มเลยเลือกจากสามอันเนี้ยครับในสามหมวดนี้เลยนะคือ general หนึ่งอันคนที่สามารถทำเยอะที่สุดหนึ่งคนแล้วก็คนที่ถูก copy เยอะที่สุดจะได้วัดกันไปเลยว่าสามอันนี้เนี่ยหมวดไหนมันทำงานได้ดีบ้างแล้วเผื่อว่าหลังจากนี้จะได้ไปเลือกนะครับ อ่ะเราก็สามารถดูนี้ได้ครับเนี่ยอย่างเช่นสมมติผมดูคนนี้ก่อนนะคนเนี้ยที่อยู่บนสุดเลยเนี่ย ปึ๊บ อ่าแล้วก็เข้ามาดูครับคนนี้เนี่ยมีคน Copy ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า คนด้วยกัน จากเนี่ยเขาก็เคยเขาเคยสร้างแผนการเทรดเนี่ยมาทั้งหมดสี่แผนห้าแผนด้วยกันมีสองแผนที่ติดลบเยอะคือ Smart Rebalance สองตัวนี้นะครับไม่มีคน Copy เลยเนี่ยตัวนี้คือ Copy นะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยคือเขาเลือกเทรดในคู่ อี ที เอช ยู เอส ดี ที ในเรื่องของเหมือนกับ Custom Strategy ไม่มั่นใจว่าเนี่ยคือเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับนำเทรดด้วยตัวเองคือเข้าออกด้วยตัวเองนะครับและเนี่ยถ้าเราดูดีๆเนี่ยเทรดของเขาครับแค่สองครั้งนี้เขาเริ่มเทรดไป win rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลว่าจริงๆแล้วอ่ะ เขาอาจจะ ใหม่มากหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนี่ยแต่ว่าเนี่ยคือถ้าเราดูนะครับเนี่ยเขาเริ่มเทรดตั้งแต่ อ่าเนี่ย วันที่สิบเอ้ยเดือนเดือนสิบนะจนถึงเดือนนี้เนี่ยก็คือผ่านมาสองเดือนแล้วนะเขายังสามารถทำกำไรได้อาจจะเป็นสายที่แบบเน้นจังหวะชัวร์น่าจะเป็นประมาณนี้นะก็ดูน่าสนใจอยู่นะแบบลองดูเพราะว่า คนที่ Copy เขาเนี่ยก็ตั้งพันกว่าคนเลยนะอะไรเงี้ยเนี่ยเวลาที่อยู่ในตลาดก็หกสิบสามวัน นับว่าใช้ได้นะอืมคนนี้เนี่ย น่าสนใจแล้วเราก็มาดูที่นี่กันนะเมื่อกี้ลืมกดนี่ Copy เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเราจะ อ่าเนี่ยเขาจะต้องให้เราใช้เงินทุนเนี่ยเริ่มต้นประมาณหนึ่งร้อย นะครับอ่าแต่ว่าผมยังไม่ได้ใส่เงินนะแปลว่าคนเนี้ยผม ผมเก็บไว้ในใจก่อนละกันคนนี้อ่าดูคนนี้ดีเป็นไง อ่าคนนี้เขาจะเน้นเทรดคู่ เป็น Smart Rebalance นะคือ rebalance ระหว่างสองเหรียญด้วยกันนะครับ อันนี้คือถ้าใครอยากรู้กลยุทธ์ไหนเนี่ย ผมจะอ่าถ้าอยากรู้นะ ผมจะลองทำคลิปออกมาให้แล้วกันนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยคอม strategy แบบนี้มันคืออะไรและมันทำงานแบบไหนนะครับ อย่างอันนี้เขาก็ต้องการเงิน require แค่ ยี่สิบ ดอลลาร์ในการเริ่มต้น แล้วก็คน Copy ก็เยอะด้วยนะ เจ็ดพัน กว่าคนเนี่ย แล้วก็ผลตอบแทนก็ให้ดีด้วย ไหนดูดีว่าเขาเคยทำกลยุทธ์อะไรบ้าง เนี่ย คนนี้คือดีมากเลยนะ ผมบอกเลยเพราะว่าเขาอยู่ในตลาดมาตั้ง เรียกว่าจะเกือบครบปีเลย คน Copy ก็เยอะด้วย แปดพัน กว่าคน แล้วก็ทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีเลยนะ แบบเนี่ย ถ้าไม่นับตัวที่เขาเสียไปแล้วคน Copy ก็ไม่เยอะมากนะ ถ้าดูตัวที่แบบเขาคน Copy ก็คือคู่ Smart Rebalance น่าจะเป็นคู่ อะไรวะเนี่ย คู่คู่เนี่ยแซนกับมานาคือคู่นี้แหละครับ ทำผลงานได้ดีเลย ผมคิดว่าอาจจะก๊อปคนนี้นะบอกไว้ก่อน คนนี้เนี่ยเก็บไว้เลย เพราะแล้วก็เริ่มต้นมาเยอะด้วย ผมจะได้ทำให้เพื่อนๆได้เห็นว่ามีหลาย ๆ ตัวได้นะครับ เนี่ยวิธีการเช็คก็ประมาณนี้อ่ะอย่างคนนี้เป็น top gainer นะ ผมมองว่าอยากลองเหมือนกัน top gainer คือคนที่สามารถทำผลตอบแทนได้เยอะที่สุดในช่วงเวลานั้นๆนะครับ อย่างคนนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคู่ชิบะหมดเลยอ่ะเรามาลองเล่นเหรียญหมากันดีกว่าโอ้คนนี้นี่ ใช้ได้เลยเนี่ย อยู่ในตลาดมาตั้งแต่เดือนห้า เทรด เทรดมา สี่พัน กว่าครั้ง อันนี้เขาเหมือนกับใช้ Spot Grid Trading นะครับตัวนี้ อ่ะถ้าเรา Copy Trade ใช้เงินเท่าไหร่เนี่ย ใช้เงินหูใช้ตั้งพันหกเนี่ย อันนี้จะก๊อปไม่ได้เนี่ย เขาใช้เงินเยอะเหมือนกันนะในการเริ่มต้นผมอาจจะก๊อปไม่ไหว ผมไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นนะครับ อ่ะเราดูคนนี้ดีกว่า อ่ะคนนี้ใช้ร้อยดอลอ่ะเนี่ยโอเคได้แล้ว มีโอกาสได้อยู่คนนี้ อาจจะไม่เลเวลเลทเลย คนนี้ชิบะกับ ยู เอส ดี ที อ่ะคนนี้น่าสนใจ เราไปเทรดเหรียญหมากันดีกว่าครับ ถ้าคนนี้ล่ะ เออ คนนี้อ่ะครบละสามคนเนี่ย ผมจะเอาสามคนนี้นะ แล้วก็ลงคนละร้อยร้อยร้อยเพราะผมอาจจะใส่ไป หนึ่งหมื่น บาท และเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าหมื่นบาทผมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรากลับมาที่สไลด์กันก่อนดีกว่า อ่ะผมมาที่หน้านี้นะ อ่ะฟึบ วิธีการนะครับในการมาเหมือนกับมา Copy Trade ที่ Gate ดอท ไอ โอ เนี่ย อันดับที่หนึ่งแน่นอนว่าอย่าลืมสมัคร Gate ดอท ไอ โอ นะครับ ก็ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเหมือนเช่นเคยนะฮะ แล้วก็ เค วาย ซี ให้ผ่านก่อนนะครับ ถึงจะสามารถทำได้ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ แต่ว่าเอาให้ชัวร์เนี่ยคือ เค วาย ซี ให้ผ่านก่อนดีกว่านะครับ แค่ขั้นแรกคือยื่นบัตรประชาชนต่างๆให้เสร็จก็จบแล้ว แล้วก็เอา Binance แล้วกัน คือง่ายๆคือหาเหรียญอันไหนก็ได้ครับผมให้มันสามารถย้ายมาที่ Gate ดอท ไอ โอ ได้ ซึ่งผมแนะนำว่าเป็น ยู เอส ดี ที นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเพราะว่าที่เนี่ยเขาจะรับ ยู เอส ดี ที เป็นหลักแล้วเราก็โอนเข้ามาในนี้ได้เลยนะฮะ เช่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะโอน หนึ่งหมื่น บาท เพราะว่าเนี่ยคือทำจริงๆสดๆเลยให้ดูเลยว่าเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เนี่ยมาเลย โอเคผมตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ ยู เอส ดี ที มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การที่ผมเชื่อว่าตอนนี้มีหลายคนครับก็ใช้ Binance ถูกไหมฮะในการ พี ทู พี ต่างๆเข้ามา ทีนี้แล้วเราจะโอนไป Gate ดอท ไอ โอ เนี่ยเราควรจะโอนไปยังไงให้มันถูกที่สุด และมีค่าธรรมเนียมที่น้อยที่สุดนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ใช้เป็น Tron ที อาร์ ซี ยี่สิบ หรือไม่ก็ Solana สองตัวนี้อันไหนก็ได้เลยนะครับในการโอนมา พอแล้วเนี่ยมาดูที่นี่ครับ withdraw แล้วก็เลือกเนี่ย ตรงนี้มันจะบอกเลยว่า Solana ครับแค่เท่าไหร่เอง หนึ่ง ยู เอส ดี ที หรือว่าจะเป็นตัว ที อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยก็ หนึ่ง ยู เอส ดี ที เหมือนกัน จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอันหนึ่งนะ มี บี อี พี ยี่สิบ ด้วยอันนี้ถูกที่สุดเลย ลองไหม ศูนย์จุดแปด เอง อ่ะ เรามาลองดูกันนะว่าท่านี้เป็นยังไงนะครับ เราก็เลือกตัวนี้ไป yes sure แล้วก็เลือกอันนี้เป็น บี อี พี ยี่สิบ นะครับ กดให้ดีๆนะ อย่าผิดนะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้ copy แล้วก็มาที่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ใส่ลงไป อ่ะเอาใหม่ อ่ะ บี อี พี ยี่สิบ เนี่ยมีให้กดได้ว่าถูกต้อง แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ แล้วผมก็กด max อ่ะ ผมจะได้กลับไปประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า โดนค่าธรรมเนียมนิดนึงนะฮะ นิดเดียว นิดเดียว นะ แล้วก็กด withdraw โอเคครับผม ตอนนี้เนี่ยเงินของเราครับผมก็ได้เดินทางมาถึง Gate ไอ โอ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แปลว่าวิธีนี้สามารถทำได้นะครับ ใครที่จะโอนเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้เป็น ยู เอส ดี ที แล้วก็ใช้ตัวของ บี อี พี ยี่สิบ นะครับ ในการโอนมาจะได้ค่าธรรมเนียมที่ถูกที่สุดในบรรดาทั้งหมดนะฮะ จาก Binance ทีนี้พอมาถึงแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มกระบวนการกันเลยดีกว่าครับ ในกับคนที่เราเลือกที่จะ Copy กันเอาไว้ อ่ะผมมา Copy คนนี้แล้วกันที่ผมบอกไว้เลย Strategy นัดหนึ่ง แล้วก็ invest ไป เท่าไหร่ดีคนนี้ หนึ่งร้อย จัดไป แล้วก็ allow using token you already have จริงๆผมไม่มีอยู่แล้วนะนี่ก็กดกดไปได้เนี่ยเขาบอกว่าขั้นต่ำแค่ ยี่สิบ ดอลนะ แต่ว่าผมเนี่ยก็คือคนนี้เนี่ยมั่นใจฮะ ผมกดไปเลย หนึ่งร้อย ดอลไปฮะ create เรียบร้อย อันนี้น่าจะถูก create แล้วนะครับ เนี่ยนี่คือ strategy ที่ผมกดไปเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือนัดหนึ่ง ตัวนี้ก็ได้ดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มแล้ว แล้วก็ไปที่คนต่อไปดีกว่าฮะ strategy pool เหมือนเดิม เมื่อกี้คนนี้นะผมกดไปแล้ว มาที่คนต่อไปผมเลือกคนนี้ชิบะ น้องชิบะอย่าทำให้พี่ผิดหวัง อ่ะคนนี้เขาบอกร้อยร้อยดอลขั้นต่ำ อันนี้ custom ไปแล้ว อ่ะลอง spot grid trade ก็ได้ แต่ไม่อยากไม่ชอบ เอ็ก อาร์ พี เท่าไหร่เลยแฮะ ผมเลือกคู่เองก็ได้ เออไม่เอาดีกว่า มันต้องเลือกตามที่คนเขา copy เยอะดีวะ เออ งั้นเราขอดูคนนี้ก่อนนะฮะ เป็นยังไงบ้าง อยู่ในตลาดมานานมาก โอ้โห ผล profit ดีมากเลยนี่หว่า งั้นจัดไปคนนี้แหละ Copy แล้ว นี่แหละครับ ก็คือการเลือกคู่ Copy Trade นะ แต่อันนี้คือผมอ่ะก็คือเลือกตามที่เห็นว่ามันอยู่บนอะไรนะ leaderboard ที่ใหญ่ที่สุดเลย แล้วเรามาลองดูกันดีกว่าว่า ผลประกอบการนะครับ เนี่ย ในอีก หนึ่ง อาทิตย์ หนึ่ง อาทิตย์ต่อจากนี้นะฮะ ของผมจะเป็นอย่างไรนะครับ กับการไป Copy คนอื่นเทรด มารอดูกันนะครับว่า หนึ่งหมื่น บาทของผมเนี่ยจะเหลือเท่าไหร่ หรือว่าจะมากขึ้นกว่าเดิมเท่าไหร่นะครับ
A few moments later.
เอาละครับผมตอนนี้เนี่ยมันก็ครบ หนึ่ง อาทิตย์จริงๆแอบเกินมานิดนึงด้วยซ้ำจากวันที่เราได้ลองเปิด Copy Trade ไป สาม กลยุทธ์กันนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยมันจะรุ่งหรือว่าจะริ่งกันนะครับ มาปึ๊บอ่ะเรียบร้อย จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าภาพรวมอะครับออกมาค่อนข้างที่จะดีกว่าที่ผมคิดไว้นิดนึง นิดเดียวจริงๆนะ แต่ว่า มันเนี่ยดีแค่ตัวเดียวเท่านั้นไง ถ้าเราดูเนี่ยตัวอย่าง Spot Grid ที่ผมใส่ในคู่ เอ็ก อาร์ พี ไปเนี่ย มันออกเทรดแค่ครั้งเดียวเองนะครับ กำไรตอนนี้แค่ ศูนย์จุดสามห้า จากที่ลงไปคือประมาณ หนึ่งร้อย ดอลลาร์หรือ เก้าสิบเก้า ดอลลาร์เนี่ยคือแบบ ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ น่ะคิดดูแล้วกัน น้อยมากนะ จากที่คิดไว้ มันอาจจะเพราะว่าระยะเวลาอาจจะไม่ ไม่ยาวพอให้มันเห็นผลที่ชัดกว่านี้ก็ได้ เพราะมันแค่หนึ่งอาทิตย์เท่านั้น หรือว่าอย่างตัวที่สองเป็น Custom Strategy ที่ตัวของผู้อะไรนะผู้นำเทรดเนี่ยเขาเลือกมาให้ เขาแบบคัดเองไม่ได้แบบไปเลือกจากใน Strategy Template ที่มีนะ ก็คู่ชิบะกับ ยู เอส ดี ที นี้ก็คือชิบหายอะติดลบไปประมาณ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่า ยังไม่แย่มากละกันกับ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ประมาณเปอร์เซ็นต์นิดๆ แต่ว่าถ้าคุณมาดูอันเนี้ยคือจะเห็นเลยว่าตัวเทรดของเขาอะครับ เขาเทรดเนี่ยคือเทรดถี่มาก และเทรดบ่อยมากด้วย แต่ว่าผลออกมาที่ได้อะครับ มัน มัน มันไม่ดีอะว่าง่ายอะคือแบบเนี่ยถ้าถ้าทุกคนเห็น win rate ใช่ไหม win rate ตรงเนี้ยมันจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ win rate ตรงเนี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือน้อยมากนะ แต่ว่าตัวลูกรักของผมเลยเนี่ยก็คือตัวของ Smart Rebalance กลยุทธ์นี้ดีที่สุดเลยก็คือเขาเนี่ยใช้กับคู่แซนกับมานา ถ้าจากที่เห็นนะเนี่ยใช้แซนกับมานา แล้วก็ทำผลการเทรดได้ค่อนข้างที่จะดี อาจจะเป็นเพราะว่าคู่แซนกับมานาตอนนี้คือจากนับจากวันที่เราอะครับเริ่มที่จะเหมือนกับ ปล่อยให้บอทหรือว่าปล่อยให้ Copy Trade เนี่ยมันทำงานเนี่ยคือราคาของแซนกับมานามันยังไม่สูงมาก ทีนี้เมื่อช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาครับมันก็ปรับตัวสูงขึ้นทำให้ตัว Smart Rebalance เนี่ยมันสามารถทำหน้าที่ของมันได้ดีมาก เพราะว่า ในจังหวะที่เราครับได้เปิด Copy Trade ตัวนี้ไปเนี่ยตัว Smart Rebalance เนี่ยมันก็ไปเข้า ตัวของแซนกับมานาเนี่ยอย่างละครึ่งๆตามแบบที่ Rebalance มันควรจะทำได้ครับทีนี้พอราคามันขึ้นมันก็เลยขายทำกำไรออกมาให้เราเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเป็นในช่วงของ long term เนี่ยหรือว่าการโฮไว้อย่างเดียวอ่ะมันจะได้กำไรมากกว่าการทำ rebalance อันนี้พูดถึงในเรื่องของเทคนิคนะครับว่ากลยุทธ์แต่ละแบบเป็นแบบไหน มันก็เลยทำให้ตัวของ rebalance เนี่ยทำผลงานออกมาได้ดีมากเลยนะกำไรนี่คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ลงไปทำให้มันพยุงพอร์ต สามร้อย ดอลลาร์ของผมทั้งหมดเลยก็ว่าได้ กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยผมคิดว่า Smart Rebalance เนี่ยอาจจะเป็นตัวที่ทำผลงานได้ดีในช่วงที่ผ่านมา ส่วนอีกสองตัวเนี่ยผมคิดว่าตัวอย่างตัวชิบะเนี่ยผมจะปรับกลยุทธ์ใหม่ละกันอาจจะไม่ Copy คนนี้และ cut loss ไปหน่อยละกันนิดนึง แล้วเดี๋ยวเนี่ยจะมาหากลยุทธ์ใหม่กันดีกว่า ส่วนตัว Spot Grid Trading ตัวเนี้ยผมคิดว่าจะลอง run ต่อไปอีกสักหน่อยหนึ่งละกันอีกสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ แล้วเดี๋ยวเนี่ยเราจะมาทำสรุปกันว่า เอ้ย มันยังเป็นกลยุทธ์ที่ดีหรือเปล่ากับคู่เหรียญนี้ ถ้าไม่ดีเราจะได้มาเปลี่ยนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ผมทำหลายๆ อี พี ต่อเนื่องกันไปว่าเออเนี่ยอยากลอง Copy Trade แล้วลองดูว่าถ้าเป็นระยะยาวกว่านี้จะเป็นแบบไหน และเหมาะกับกลยุทธ์ใดบ้าง หรืออยากให้ผมเนี่ยลองทำกลยุทธ์ไหนให้ดูก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ โอเค เหมือนเดิม อันนี้เนี่ยก็ครบแล้ว ส่วนใครครับผมที่อยากจะไปลอง Copy Trade เนี่ย อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้มีที่ Gate ไอ โอ นะครับ ก็คือสามารถที่จะ ถ้าอยากจะใช้ Copy Trade เนี่ย ก็ต้องมาสมัคร Gate ไอ โอ ก่อนครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้ว ถ้ายังไงอยากสนับสนุนเนี่ย ก็ฝากช่วยกันหน่อยนะครับ <laughs> โอเค แล้วก็ส่วนเรื่องของเทคนิคต่างๆ ผมก็ได้บอกไปแล้วก่อนหน้านี้นั่นก็คือ เลือกกลยุทธ์ที่ถูกใจกับของเราครับ ถูกเท่าไหร่นะ ถูก ถูกจริตเราละกันว่าเฮ้ยเราชอบเหรียญนี้นะ เราชอบกลยุทธ์นี้ ผลประกอบการย้อนหลังของคนที่เราจะทำเนี่ยเป็นแบบไหน แล้วก็ระยะเวลาที่เขาเปิดให้ Copy เนี่ยมันนานหรือยัง สุดท้ายเนี่ยก็คือว่าต้องเช็คก่อนว่าเขาเนี่ยต้องการเงินขั้นต่ำเท่าไหร่ในการให้เราเปิด Copy นะครับ มันก็แค่นี้เอง ส่วนผลลัพธ์จะเป็นยังไงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ ผู้นำเทรดของเราละกัน แล้วก็กลยุทธ์ที่เขาเลือกนะครับผม เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ถ้าหากชื่นชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง EZ Crypto เนี่ย ซึ่งคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของผมแล้วในปีนี้นะ แล้วก็จะเจอกันในปีหน้า หลายๆคนเนี่ยก็คงกำลังรอตัวของเหรียญกาต่างๆ ที่ผมเนี่ยก็จะทำคลิปแยกขึ้นมาว่าจะเป็นคาร์ดิน่าหรือฟลักก็ตาม ยังไงก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ปีหน้าครับ อย่าลืมฝากช่วยกันกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งให้กับช่องด้วยนะครับ